ต่อไปก็คือรอ รอนี่ ลอง ทุกคนทำดูสิ รอ
ร
รอ รอ
ร
รอ
อันนี้นี่นี่
ตารางนี่บะ
ร
รอ นี่มันจะเร็วมากครับทุกคน รอ รอ ถ้าคนไม่เป็นก็ทุกคนก็บรรยายอย่างนี้ได้ตอนแรกผมก็ไม่เป็นนะครับนี่ผมก็แค่นี้ เออเออเออ พอผมก็ บาจาบาผมก็บาจาบาจาบาจาซ้อมซ้อมทีทีละนิดทีละนิดจนถึงผมเป็นนะครับ รอ ใครที่ไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับ ซา ซา ซานี่มันจะคล้ายๆกับซานะ แต่ ซานี่มันจะ เข้ม นิดๆมันจะเข้มมาก มันจะเข้มกว่าซาอีกซา นี่ ซา เหมือนกับที่ผมบอกตะกี้ ซาซาแต่อันนี้ ซา เหมือนกับ เหมือนกับเออผึ้งนะ เวลาที่เขาบินเนี่ยปีกของเขาก็จะเหมือน จุดต่อไปก็คือ เสือ เสือเสือ เสือ มันจะคล้ายๆคลิปที่แล้วผมบอกว่าอันนี้เสือ อันนี้เป็น เสือ เรา นี่ก็ฝึกภาษาเรา นี่ เสือ เสือ เหมือนปกติ เสือแต่จะ ตัวต่อไปก็คือ ชา คล้ายๆกับซานะเสียง แต่นี้จะเหมือน จะเหมือนเสียง จะเหมือนจะเหมือนเสียงงูแลบลิ้นออกมา มีบางคนที่ทำไม่เป็นนะ อันนี้เราทำที่สองล่ะ แต่เราอะ มันเป็นถ้าทุกคนไม่เป็นก็ไม่เป็นไรค่อยๆ ค่อยๆ ก็ค่อย ค่อยเอ่อฝึก ต่อมีแค่นี้นะครับอลิฟบาตาถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปหน้าด้วยครับบ๊ายบายอย่าลืมละ
<laughs>